มฝากผลงานนิดนึงครับพี่ตอนนี้นอกจาก ไม่มีเล่นละครแล้วนะพี่
ละครตอนนี้เหรอยังเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมีถามว่ามีคนติดต่อไหม มีครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเราเรียนเสปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
7 โมงถึงคือเราลาไม่ได้ รู้ไหมว่าอย่างที่ผมบอกว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงต้องเลือกเอาว่าจะเป็นทหารหรือจะเป็นเล่นละครต้องพักราชการเพราะอะไรเพราะหนึ่งละครเนี่ยเขาจะมีคิวละครอยู่2แบบ
เดี๋ยวนะครับ ใช่ครับ ครับ
คิวละคร1สัปดาห์มี7วันใช่ไหม
ครับ
เราจะต้องให้คิวกองละครเนี่ยไม่จันทร์ถึงพุธก็พฤหัสถึงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมเล่นระบำดวงดาวเนี่ย
ครับ
ละครประจำของเราดวงดาวเนี่ยเขาจะเป็นจันทร์ถึงพุธ
ครับ
เราก็จะรู้กัน แล้วอย่างนางเอกอย่างพี่พลอยไอพี่พลอยเนี่ยพลอยเชอร์มานเนี่ยเขาจะมีคิวเขาคืออีกเรื่องนึงก็จะถ่ายพฤหัสถึงอาทิตย์
อืม
พอเป็นจันทร์ถึงพุธก็รู้ว่าเขาต้องมาถ่ายระบำดวงดาว
ครับ
พอเป็นพฤหัสอาทิตย์เขาจะไปถ่ายอีกเรื่องนึง
อืม
นี่คือคิวละครที่เขาเรียกกัน
อ๋อคิวละคร
คิวละครเขาจะเป็นอย่างนี้จันทร์ถึงพุธกับพฤหัสถึงอาทิตย์เพราะฉะนั้นพอเราเรียนเสปุ๊บเนี่ยมันทำไม่ได้
ได้ความรู้อีกครับ ผมเห็นมีดาราคนหนึ่งเพิ่งบอกว่าตอนนี้ก็เรียนเสไม่รู้ ผมจำเหล่าเขาผิดหรือเปล่าพี่สมจิต เขาทหารผม
พี่สมจิตทหารเรือป่ะวะ
อ่าฮะอ่า
พี่สมจิตไม่ทหารเรือตำรวจนั่นแหละ
อ๋อครับเห็นพี่สมจิตก็เรียนเสอยู่เหมือนกัน
คือ โรงเรียนเสเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่ทั้งเสทหารบก
ครับ
เสทหารเรือ
ครับ
เสทหารอากาศ
ข้ามเหล่ามาเรียนได้ไหมพี่
ได้ครับ ได้ครับเป็นโควต้าของแต่ละเหล่าทัพ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง จากทหารบกเนี่ยก็จะมีทหารเรือมาเรียนแต่ทหารเรือเนี่ยก็จะไม่ใช่คนที่เป็นผู้การแต่เป็นนาวิกโยธิน
หึ
เพราะนาวิกโยธินใช้การจัดการรบแบบทหารบกคือทหารราบ
อ๋อ
เห็นไหมส่วนตำรวจที่มาเรียนเนี่ยก็จะให้ตำรวจตามโรงพักแต่จะเป็นตำรวจตชด.เพราะใช้การจัดกองทัพแบบทหารราบ
อ๋อ ครับ
ก็คือเอาง่ายคือมาเรียนแล้วต้องได้ความรู้กลับไป
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้น้องแตงกวานะครับ ก็จะเป็นผู้ประกาศที่สวยมากแล้วก็
สวยครับสวย
เวลาโดนแสงก็จะไบรท์มากครับผม เวลาเขาเข้ากล้องเนี่ยเราจะกลายเป็นคนดำขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม
ออร่ามากๆครับผม
ทั้งที่จริงๆเราก็ขาวนะครับผมแต่ไปเจอเขาเนี่ยเรากลายเป็นคนดำขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็เนี่ยครับก็ที่บอกว่าช่องห้างเราก็โชคดีตรงที่แต่ละคนก็ จะวัยใกล้ๆกันแล้วก็เป็นเหมือนครอบครัวเหมือนที่เล่นกันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
อืมอย่างพี่นัทถ้าสมมติต่อไปเรื่อยๆอีกสัก10 ปีเราก็จะเห็นพี่นัทในยศพลตรีนะครับผมเดา
ภาวนาภาวนาสาธุ
<laughs>
ก็อยากฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็มี รายการ ขับซ่าไบเกอร์นะครับ
ขับซ่าไบเกอร์
ก็เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์
ตาม ทางด้านไหนพี่
Facebook YouTube ครับของขับซ่าเลย
ของเพจขับซ่า
พิมพ์เลยว่าขับซ่าไบเกอร์นะครับรายการนี้เราตั้งใจทำเพื่อที่จะเป็น สื่อกลางสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องรถ
อืม สงสัยอะไร
สงสัยอะไร
พิมพ์เข้าไปถามได้เลย
รถผมขี่แล้วมีการแบบนี้อ๋อลูกปืนแตกครับจริงๆต้องเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับแต่มันเครื่องจะใช้เบอร์อะไรดีครับรถผมใช้แบบนี้อะไรเนาะมาเป็นคำถามโลกแตกซึ่งรายการนี้มีไว้เพื่อให้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อันนี้คือถามได้นี่คือไลฟ์สดเหรอพี่อ๋อเป็นไลฟ์สดนะครับ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นทุกวันพฤหัสละรายการนี้ก็จะมีกูรู5คนนะครับก็จะมีอย่างผมก็จะรับผิดชอบฝั่งบิ๊กไบค์อย่างอีกคนหนึ่งเพื่อนปอนเนี่ยเขาจะเป็นสายวิบากสาย motard พี่เอกรามอินทราก็จะเป็นสายรถเล็กนะครับพี่ขนุนก็เป็นสายทำสี powder coat ทำพวกระบบเบรกทั้งหมดเลยสายถักระบบเบรกแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่เอก BBM อันนั้นก็เป็นสายกราฟิก
อ่าร้านสติกเกอร์ทำกราฟิกทุกอย่าง
กราฟิก งานสติ๊กเกอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เรียกว่าออกแบบทุกอย่างเพราะนั้น
เลื่อนไปพฤหัสเหรอพี่
ก็เลื่อนนะมาพี่จะเปลี่ยนพฤหัส
ผมกำลังสงสัยเลยเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนพฤหัสละปกติเป็นอังคารแล้วก็พอตอนหลังก็คือ
ใช่พี่
พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาให้เราอ่านข่าวทุกวันอังคาร
อ๋อ
ก็นั้นก็เลยคุยกันทีมงานก็เลยบอกโอเคท่านก็เอาเป็นวันพฤหัสก็แล้วกัน
ผมเวลาผมจะอัปเดตผมก็พอดีมีเพจ เกี่ยวกับมอไซค์เวลาผมจะอัปเดตเนี่ยผมจะเช็คก่อนเช็คกับทางพี่นัททางพี่นัทนะครับว่า ผมก็จะพิมพ์เข้าไปถามก่อนเลยถ้าวันไหนด่วนก็ถ้าไม่ด่วนนะผมจะถามเลย MotoGP สุดต่อสัญญาหรือยังเราก็จะมาอัปเดตทางวงการ World Superbike ก็อัปเดตได้ทางรายการนี้ทั้งหมดครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ถามตอบเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ช่อง5ก็คือข่าวกีฬา นะครับแล้วก็ BIC Superbike หรือว่า OR BIC Superbike
ครับ
ก็จะเป็นเสียงใน Facebook YouTube เว็บไซต์จะเป็นเสียงบรรยายที่เป็นเสียงผมพอแข่งขันแต่รุ่นจบผมก็จะวิ่งลงมาสัมภาษณ์นักแข่งที่เข้าโพเดียม
ครับ
1 2 3
โอ้โห
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บจบรุ่นก็จะวิ่งกลับไปบรรยายต่อก็วิ่งกลับมา
นี่ค่าตัวคิวประมาณแสนกว่าบาทนะครับทำเยอะขนาดนี้
สาวภาวนางั้นขอให้ขึ้นเร็วๆครับ ก็จะมีหลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็แข่งรถ
อืม
นะครับ
ก็ยังแข่งอยู่ใช่ไหมครับ
แข่งอยู่ครับแต่ว่าเป็นสาย อยากลองอีก feel หนึ่งสาย motard นั่นแหละ supermoto อ่ะ
นี่เป็นสปอนเซอร์ให้รุ่นน้องผมด้วยนะครับเจ้าอาร์ต <laughs> เห็นเจ้าอาร์ตบอกว่าให้เปียยืมเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไอเสื้อ ยืมเสื้อให้ของไปใช้อะไรคืออย่างนี้คือก็ช่วยกันครับคือเหมือนที่ผมบอกว่า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งบ้านเราเนี่ย มีสองอย่างนะ
ครับ
ไม่เก่งแบบเทพก็แม่งบ้านรวย
อ่า
เพราะมันใช้เงินหมด
ใช่ครับพี่
เนาะแต่อาร์ตเป็นอีกคนหนึ่งที่แม่งเก่ง
เก่งไหมพี่
แต่ก็อย่างที่บอกค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแล้วอาร์ตด้วยฝีมือก็จะมีเพื่อนผมไอ้ปอนเนี่ยแหละ
ใช่ อ่ะ
เพื่อนปอนทำรายการด้วยกันเนี่ยก็จะทำรถให้อาร์ตขี่
ครับ
แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทยแต่ด้วยความที่ปอนเนี่ยเขาเป็นคนที่
อืม
ไม่ค่อยเก่งโลกโซเชียลเนาะ
อืม
ได้แชมป์ประเทศไทยก็จริงแต่แบบคนก็ยังไม่คนก็ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ดังนะครับ ต้องใช้คำว่าไม่ดังไม่ได้ผมต้องพูดคำว่าคนไม่ค่อยรู้จักพูดถูกครับพี่
ไม่รู้จักแต่ถามว่าถ้าคนขี่ motard หรือวิบากก็จะรู้
ใช่คนในวงการจะรู้จักพี่ปอนหมดครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ
คือเดินเข้าไปถามว่าพี่เคยถามพี่ปอนหลายอย่างเกี่ยวกับดูโลกไม่มีคำถามไหนที่แกจะตอบไม่ได้เลยนะ
มันจบวิศวะมา
ฮะ
มันจบวิศวะ เข้าใจไหมคุยกับมันเป็น milling เป็นได้หมดเลยมันจบวิศวะมามันเป็นคนจบวิศวะแต่แม่งมันทำซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะ
โอ้ ซ่อมมอเตอร์ไซค์จริงจังด้วย
หลายคนมองว่าแบบมึงบ้าป่ะแต่มันคือตอบโจทย์มันถูกจุดเว้ย
ชอบ
มันเข้าใจไหม
ครับพี่
คือชอบกูชอบที่เรื่องเครื่องยนต์กูก็เรียนวิศวะ แล้วกูมาซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่คือถ้ามันเก่งโซเชียลคนนี้มันรวยไปไหนตอนไหนละแต่ว่าตอนนี้คือมันก็ทำคนเดียวผมถามว่าทำไมถึงทำอู่คนเดียวบอกว่าเวลาทำคนเดียวปัญหาไม่เกิด
อืม
คือเรารู้ว่าทำยังไงแต่ถ้าเราโยนให้คนอื่นทำเนี่ยบางทีคนทำรถเนี่ยบางทีก็อยากทำเสร็จเร็วลูกน้องอ่ะอยากทำเสร็จเร็วอยากพักอยากอะไรเนี่ย
ไม่ละเอียด
ก็ทำไปสุดท้ายเวลาเขาด่าเขาไม่ด่าลูกน้องนี่
อ่า
เขาด่าอู
ใช่ดาอู
ถูกไหมเพราะนั้นเราเก็บงานเองของเราดีกว่า ทำงานออกไปให้หมดนี่
ต้องรอนะครับอยากได้ของดีต้องรอ
ต้องรอนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปแต่งตัวแล้ว
ต้อง โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเข้าไปตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปแนะนำคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเป็นไงก็เดี๋ยวพอผมแต่งตัวเสร็จก็จะ ปึ๊บห้องนี้ เข้าไปห้องนี้ ให้มองคร่าวๆมองคร่าวๆ ข้างในประมาณนี้แค่นั้น นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวลงไปที่รถกัน
ได้ครับ
ให้รู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานจริงๆนะครับ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้พี่นัทไป
โอเค
ทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับ
พัก ครับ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 
อ่า ตอนนี้ก็
เรียบร้อยกลั
ครูพันธ์เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับอ่านข่าวเสร็จแล้ว
บบ้านแล้ว เดี๋ยวไม่เชื่อว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา เชื่อไม่เชื่อว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจริงๆครับ
เดี๋ยวพา
กรุงเทพมันมอเตอร์ไซค์มันซื้อเวลาได้แต่ก็วัดดวงฝน
ตอนแรกนัดพี่นัทนะครับผมกะสองคนผมขับมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันพี่นัทมาช้าแน่ๆเอา ZX14 มา
ชั้น
เป๊ะเลยครับไม่ช้า
คือถ้าขี่ทุกวันครับเราจะคำนวณเวลาของเราได้
กำลังขึ้นค่ะ
ใช่ไหม ขี่รถอะไรมาสองคนอะ
ผมขับ Aerox มาครับน้องขับ X Max
อ๋อ คนคิดถึง X-Max เลย
ก็อีท่าไหนอะพี่
X-Max ผม ไม่เขาตัดหน้า
อ๋อเขาตัดหน้า
แล้ว X-Max ข้อเสียคือมันเป็น ABS ใช่ครับพอถนนแห้งอ่ะมันตุ๊ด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 ก็ชนตูดแต่
อืม ไม่อยู่
ไม่อยู่แต่ ผมจะบอกว่ามันทำให้เรารู้อย่างหนึ่งนะว่า ชนตูดกูไม่ผิด
เอ้า
ก็พี่ชนตูดนะพี่ผิด
เอ้าทำไมไม่ผิดอะพี่
ก็มันตัดหน้าเรากูจะหลบไงวะ
อ๋อเขาเปลี่ยนเลนมาตัดเหรอพี่
อารมณ์เหมือนว่ามันเป็นเลนที่ต้องเลี้ยวขวาพี่ก็อยู่ชิดขวาเพราะพี่จะเลี้ยวขวาแล้วก่อนที่จะเลี้ยวขวามันจะมียูเทิร์น มันขับมาเสร็จปุ๊บอารมณ์เหมือนคุยกับแฟนมันเพลินเอ้าเฮียยูเทิร์นนี่หว่ามันก็เลยกลับรถเลย
อืม อ้าว
แล้วใครจะเบรกทันวะนึกออกว่าพี่ก็ชนตูดตุ้งสักแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าออกนี่พี่เขาบอกว่าพี่ผิดแล้วพี่ชนตูดพี่บอกว่าเฮ้ย
อ้าว
พี่ตัดหน้าผมด้วยอะไรเงี้ยว่าผมจะผิดได้ไงวะอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายก็คือ เอาประกันมาคุยกัน
อ๋อเขาก็มีประกันใช่ไหมพี่
ใช่เขามีประกันเราก็มีประกันก็เลยมาคุยกันสรุปสุดท้ายก็คือ มันด้วยจำนวนด้วยหลักฐานนะเนาะ ก็เขาก็ผิดก็ซ่อมรถไป
อืม
อันนี้ก็เป็นความรู้เสริมแล้วกันรายการของเรานี่คนดูส่วนใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ตัว ใช่ครับ
เออ ความรู้เสริมของผมคือ เวลาเราเป็นฝ่ายถูกเราเรียกร้องได้หลายอย่างนะ
อืม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เราเรียกร้องได้หลายอย่างนะครับเรียกร้องได้อย่างแรกคือค่าเสียหายตามจริงของรถ นะครับ
อืม
อย่างที่สองคือตอนนั้นผมเสื้อขาดกางเกงขาดรองเท้าขาด หมวกกันน็อกเป็นรอย ฟิล์มกระจกแตก ก็เบิกตามจริงเหมือนกัน
ได้หมดเลย
ได้หมดแต่อันนึงที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือค่าขาดประโยชน์
ค่าขาดผลประโยชน์จากการใช้รถ
ค่าขาดประโยชน์ก็คือจากการใช้รถนะครับจริงๆเราเรียกร้องได้เต็มที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าจำไม่ผิด เขาจะอยู่ที่300 บาทต่อวัน
ครับ
เราก็ตั้งเรื่องไปเลยแล้วเขาก็จะมาไกล่เกลี่ยที่ว่าโอ๊ยแพงไปอ่ะลดหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะก็มาคุยกันให้จบสรุปสุดท้ายผมจบ2เรื่องแต่ค่าขาดประโยชน์ผมไม่จบ
ครับ อืม
เราก็ไปที่เรื่องแรกก็คือคุยเขาให้จบ
ครับ
ไม่จบเสร็จปุ๊บเราก็ไปคปภ.
อ่า
คปภ.คือเขาจะดูแลเราเกี่ยวกับ เรื่องของประกันภัย
ครับ
คปภ.ก็จะเป็นคนกลางครับเรียกไอเนี่ยบริษัทเนี้ยมาไกล่เกลี่ยให้ว่าเฮ้ยคุณ
ครับ
เขาขนาดนี้แล้วคุณไม่เคลียร์ให้เขาสรุปท้ายคือ ก็ ถ้าคปภ.ไม่จบ ก็ฟ้อง
อ๋อ
แต่ว่ามันจบบางเรื่องได้ไงของผมมันมี 3เคสใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ
รถค่าเสียหายทรัพย์สินแล้วก็ค่าขาดประโยชน์รถกับทรัพย์สินผมโอเคค่าขาดประโยชน์ไม่โอเคก็
ครับ อืม อืม
รอคปภ.เราก็เสนอไปว่าเฮ้ยขนาดนี้ถ้าเขาบอกไม่ได้ก็ฟ้องเอา ถ้าเราก็ไม่ฟ้องแต่ว่าเราก็จะ
อ๋อ
มีทีมทนายของ
อ๋อ
เขาก็ช่วยเหลือให้อีกทีหนึ่งเป็นทนายอาสาในเรื่องรถนี่ก็เลย
นี่
พอ
ครับ
X Max ไม่มี คุณต้องซื้อ14มาขี่ดิครับ
เดี๋ยวนะ X Max กับ14นะครับ
ก็คือจริงๆแล้วพี่เคยมีไฮยาคันหนึ่งหลัง CBR พันยุคนั้นอ่ะตังเฟื่องฟูก็จะมีทั้ง
เครื่องฟูเครื่องฟู
CBR พันแล้วก็ซื้อไฮยามาเพิ่ม ไฮยาได้ไปขี่ออกทริปจนตอนหลังก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยากว่ะ อยากขี่รถ <coughs> feel ไฮยาแต่ว่าไฮยาก็เคยมีแล้วไง
อืม อันนี้เขาเรียกทรงอะไรพี่
sport touring ครับ
อ๋อ sport touring
ไฮยาเคยมีแล้วไงก็เลยแบบอ่ะขอไป14ก็ได้วะอะไรเงี้ยก็เลยซื้อซะ14แป๊บนึง มันจะมีที่ล็อกหมวกกันน็อกให้
อ่า
อันนี้ก็เป็นรถเนี่ยรถยุคเก่า
อเนกประสงค์เลย
รถยุคเก่ามันจะเป็นถังแม่เหล็ก ต่อไหม
มันอยู่อะครับพี่นัท
อยู่ มันเนี่ยเป็นแม่เหล็กติด เนี่ย
แค่เนี้ย
ใช่แล้วก็มีแม่เหล็กตรงนี้ เวลาขี่เนี่ย
นี่ผมให้ดูอย่างหนึ่งหลายๆคนสงสัยนะครับผมเคยถามพี่นัทมาเมื่อ3 ปีที่แล้วว่า
อ๋อ
ไอ้เลขเนี้ยคืออะไรตามท้ายรถทุกคนจะเห็นนะครับอ่ะ เนี่ยครับเลขอย่างนี้
นี่ไงนี่
ให้พี่นัทอธิบาย
รุ่นเตรียมทหารรุ่นเรียนในร้อย
อ่า
ปกติอะเตรียมทหาร44เรียนร้อยรุ่น55จะเป็นเสรุ่น96
เลขเบิ้ลมากเลย อ๋อ
เข้าใจไหมแต่ของพี่เนี่ยคือด้วยความที่เราไปเล่นละครมาเราก็เลยมาเรียนพร้อมรุ่นน้องเมื่อกลายเป็นคนเดียว ในประวัติศาสตร์มั้งที่เป็น 445599
โอ้ยเบิ้ลมาก สวยเลยอย่างนี้เลขสวยเลย
เกิดชีวิตเกิดมาเบิ้ล เตรียม44จบร55เสรุ่น99
อืม
นั่นแหละ
เป็นคนเดียวนะครับ
ก็ เป็นคนเดียวไม่มีใครใช่
เป็นคนเดียว เพื่อนไปกันหมดแล้ว
ใช่เพราะเพื่อนไปหมดแล้วเพื่อนไปเป็นรุ่น96หมดแล้ว
<laughs> เพื่อนไปกันหมดแล้ว
ก็เนี่ยครับก็ใช้ชีวิตจริงๆกับรถคันนี้แหละ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นัทมากเลยนะครับพี่
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณที่สนใจชีวิตของข้าราชการตัวเล็กๆคนหนึ่ง
<laughs>
แต่ผมที่คุยตกลงคุยกับน้องอะว่าอยากให้มาถ่ายเพราะว่าผมอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคน สามารถเป็นได้อย่างที่เราอยากจะเป็น อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนแค่นั้นเองคนโตในสลัมไม่จำเป็นต้องเป็นโจรเสมอไปอันนี้เขาพี่บอกก่อนแล้วก็อยากให้มีความฝันครับเวลาเราอยากจะทำอะไร อยากจะมีความฝันอะไรหาใครสักคนหนึ่งมาเป็นต้นแบบของเรา
ครับ
เหมือนที่ผมบอกผมอยากเป็นทหารผมมีพ่อเป็นไอดอลผมอยากเป็นนักแข่งรถผมมีนิกกี้เฮเดนมีพี่เอกชมนันท์เป็นไอดอลผมอยากเล่นละครผมก็มีพี่เอกชมนันท์ที่เป็นทั้งผู้ประกาศเป็นทั้งนักแสดงด้วย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาตัวอย่างแบบอย่างที่ดี ดีนะหาแบบอย่างตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ใช่เห็นคนนี้รวยอุ้ยอยากเป็นแม่งทำคาสิโนอันนี้ก็ไม่ใช่ก็ feel คนละ
อ๋อเรียบร้อยเลย
feel ใช่ไหม
ก็รุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างดูพี่นัทเป็นตัวอย่างนะครับว่า ฝันให้ไกลครับไปให้ถึงแล้วมีเป้าหมาย
ไปได้ผมใช่ครับต้องมีเป้าหมายครับไม่งั้นเราจะเคว้งเราจะทำตัวไม่ถูกว่าแล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงแต่ว่าพอเรามีเป้าหมายปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าคนพวกนี้เข้ามาถึงเป้าหมายเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรแล้วเราจะได้เริ่มต้นถูกไม่ต้องไปควานหาว่าเฮ้ยอะไรอยู่ไหนยังไง
ทำขึ้นมาเอง ทุกอย่างด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยแหละครับทุกอย่างสร้างเองได้อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือจะหยุด
ครับผม
นั่นเองไปละขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีโอกาสได้เจอกันขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนา ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยครับ